ค่ะในครั้งพุทธกาลนะคะ สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ใกล้นครสาวัตถี เช้าวันหนึ่งนะคะพระองค์เสด็จไปบิณฑบาต ยังนครสาวัตถี แล้วก็ทรงทอดพระเนตรเห็นพวกเด็กหนุ่ม กำลังจับปลาในสระแห่งหนึ่งเพื่อจะนำมาปิ้งกิน พระองค์เสด็จไปหาแล้วตรัสถามว่า พวกเธอกลัวความทุกข์ ความทุกข์ไม่เป็นที่รักของพวกเธอมิใช่หรือ เด็กเหล่านั้นกราบทูลว่า อย่างนั้นพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสต่อว่า ถ้าพวกเธอเกลียดกลัวความทุกข์ ก็อย่าทำบาป ทั้งในที่ลับ และในที่แจ้งเลย ถ้าพวกเธอทำบาปแล้ว แม้จะเหาะหนีไป ก็ไม่อาจพ้นจากความทุกข์ได้เลย ค่ะและเหตุใดนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราผู้เป็นพระสัพพัญญูรู้แจ้งทุกสิ่ง จึงทรงเตือนเด็กพวกนั้น ค่ะนิทานเรื่องต่อไปนะคะก็จะเป็นอุทาหรณ์อย่างดีทีเดียวนะคะที่น้องๆฟังแล้ว ก็จะทราบถึงกฎแห่งกรรม ค่ะชายผู้หนึ่งนะคะ มีนิสัยชอบเคี้ยวหมากสูบบุหรี่แล้วก็ดื่มสุรา ต่อมาเขาได้ป่วยเป็นมะเร็งในโพรงปาก ได้มารักษาในโรงพยาบาลอยู่ อาการอยู่ในขั้นโคม่า ภายในโพรงปากถูกฝีหนองของมะเร็ง กัดกินจนทะลุเป็นรูออกทางแก้ม น้ำหนองไหลออกมาตลอดเวลา แม้อาหารที่กินเข้าไป ก็มักจะไหลออกมาทางรูทะลุออกมา แม้สุราที่เคยชอบ หากดื่มเข้าไป ก็เปรียบเหมือนเอาน้ำทองแดงกรอกปากก็ไม่ปาน แม้หมากที่เคยเคี้ยวเป็นประจำ ก็กลับกลายเป็นเหมือนกลืนลูกเหล็กก้อนกลม เนื่องจากดื่มกินไม่ได้ ประกอบกับจิตใจที่สับสนเศร้าหมอง ร่างกายที่เคยแข็งแรงสมบูรณ์มาก่อน ก็ผอมโซลงอย่างรวดเร็ว ในสภาพที่เจ็บป่วยอย่างแสนสาหัสนี้ แพทย์ยังได้ต่อท่ออาหารจากจมูก ตรงไปยังกระเพาะอาหารอีกด้วย ภรรยาของผู้ป่วยนั้นก็อยู่ในสภาพที่เจ็บปวดเป็นที่สุด เพราะว่าต้องคอยดูแล ทำความสะอาดน้ำเลือกน้ำหนองที่ไหลออกมาอย่างไม่มีวันหมด ทั้งยังต้องเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ เพื่อหาหมอมารักษา และที่สำคัญต้องใช้จ่ายเงินทองมากมาย และผู้ป่วยท่านนี้ก็ได้เล่าให้นายแพทย์ฟังว่า ตามปกติแล้วตัวเขาเป็นคนที่ชอบตกปลา ดื่มสุรา และขณะที่ตกปลานั้นก็จะมีความรู้สึกว่า แสนจะมีความสุข แต่ในขณะที่โรคมะเร็งได้กำเริบ จนใบหน้าต้องทะลุเป็นรูโบ เขาก็มีความรู้สึกสะเทือนใจยิ่งนัก และบัดนี้เขาจึงรู้แล้วว่า ขณะที่เงี่ยงเบ็ด แทงแก้มของปลาจนทะลุ ภายในจิตใจของปลา ความรู้สึกกลัว และความเจ็บปวดเป็นอย่างไร เสียงกระซิบอันแผ่วเบาที่ผู้ป่วย พยายามเปล่งออกมาอย่างลำบากยากเย็นนี้ แสดงถึงสำนึกในบาปกรรมของตน และตอนนี้เขาก็รู้สึกว่า ช่วงเวลาที่มีความสุขนั้นมันช่างน้อยนิด แต่ทว่าบาปกรรมที่ทำให้พวกปลาต้องตกใจกลัว แล้วก็ทนทุกข์ทรมาน บัดนี้ได้สะท้อนกลับมายังตนแล้ว ร่างกายของเขาจะต้องเจ็บปวด ถูกแทงทะลุที่กระพุ้งแก้ม ขณะที่ตัวเองกลืนน้ำลาย ก็เปรียบเสมือนถูกไฟเผา เหมือนถูกมีดกรีดร่างก็ไม่ปราณ สภาพที่เจ็บจนทนไม่ไหวนี้ เทียบกับขณะที่ปลาถูกเบ็ดตกขึ้นมาแล้ว ดิ้นรนเพื่อหาทางรอด ก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นัก ค่ะอุทาหรณ์สอนใจอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ชอบตกปลา ค่ะชีวิตของผู้ป่วยรายนี้นะคะ ก็คงจะเป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งนะคะ แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ว่ากฎแห่งกรรมไม่เข้าใครออกใครนะคะ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นตามสนองแน่นอนที่สุด